สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมีนครับ ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาตนเองอยู่ราศีใด ก็ขอให้ท่านเข้าไปใน Google เลยครับ พิมพ์ keyword คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์และในนั้นก็จะมีบอกเองครับ ก็คือท่านก็เลือกมาสักหนึ่งเว็บก็ได้ แล้วกรอกรายละเอียดตามโปรแกรมที่เขาให้มานะครับ กด Enter ไปปุ๊บ ในนั้นจะมีบอกเองครับว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นสถิตอยู่ราศีใดครับ เมื่อท่านได้ข้อมูลตรงนั้นมาแล้วก็เอามาเทียบเคียงฟังคำพยากรณ์ได้ครับ ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยครับ โดยทั่วไปวาสนาชีวิตลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกดาวศุภเคราะห์ล้วนตกภพอริซะส่วนใหญ่ครับ จึงส่งผลทำให้คนช่วยเหลืออุปถัมภ์อาจจะไม่มากนัก ชีวิตมักขาดความราบรื่นในชีวิต รวมถึงลัคนาราศีมีนต้องระวังขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ และเป็นช่วงที่ท่านต้องพึ่งพาตนเองไว้ให้มาก ทำอะไรก็ต้องระวังคำพูด เพราะคำพูดนั้นอาจจะส่งผลไม่ดีมาถึงท่านได้ครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดาวพุธดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์จะเริ่มจรมาเล็งลัคนาราศีมีนครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ตัวท่านเองบางทีมีโอกาสพบเพศตรงข้ามเข้ามาวนเวียนในชีวิตบ่อยมากขึ้น บางท่านพบหุ้นส่วนหรือคนร่วมงานในระยะนี้ มีโอกาสได้รับข่าวสารที่ตนเองรอคอยครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นยังมีอาทิตย์พระอังคารจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวารแสดงว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ลัคนาราศีมีนก็ต้องระวังขัดแย้งกับบุตรหลานบริวาร หรือบางทีบุตรหลานบริวารอาจจะเจ็บป่วยในระยะนั้นได้ครับ ต่อไปจะเป็นวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของลัคนาราศีมีนครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวอังคารเป็นดาวกระดุมพระการเงินจะจรตกภพที่เรียกว่าอริในดวงชะตาครับ จึงทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรก ลัคนาราศีมีนท่านมักจะมีภาระทางด้านการเงินเข้ามาต้องระวังขัดแย้งกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนเพราะเรื่องเงินเงินทองทองได้ด้วยครับ บางท่านก็อาจจะขัดแย้งกับคู่ครองหุ้นส่วนในเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้ แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะหาเงินได้ยังมีรายได้เข้ามาครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดาวศุภเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงจะจรนำหน้าดาวพระอังคารในดวงชะตา จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น การเงินยังมีความคล่องตัวได้ แต่ภาระรายจ่ายของตัวท่านเองก็คงไม่ต่างกับครึ่งเดือนแรกครับ ต่อไปจะเป็นวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีมีนครับ การงานตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระอังคารจรเล็งดาวพฤหัสบดีการงาน จึงส่งผลทำให้การงานของตัวท่านเองมักเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการงานครับ บางท่านก็มักจะเจออุปสรรคระหว่างทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานพอสมควรเลยครับ รวมถึงต้องระวังขัดแย้งกับคนร่วมงานกับหุ้นส่วน บางท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหนังสือและคนช่วยเหลืออุปถัมภ์อาจไม่มากเท่าที่ควรครับ จึงเป็นช่วงที่ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ลัคนาราศีมีนก็ควรที่จะอดทนเอาไว้ให้มาก และก็มีสติในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดาวพุธเป็นดาวมาจากภพปัตตานิหมายถึงหุ้นส่วนคนร่วมงาน ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะเดินได้ตำแหน่งเกษตรดีมากยิ่งขึ้น จึงส่งผลทำให้ความสัมพันธ์กับคนร่วมงานหรือกับเพื่อนฝูงนั้นก็จะดีมากขึ้นด้วย บางท่านอาจจะพบหุ้นส่วนพบคนร่วมงานเข้ามาในระยะนี้ แต่อุปสรรคและปัญหาของลัคนาราศีมีนในด้านของการงานก็คงจะไม่ต่างจากครึ่งเดือนแรกเท่าไหร่นะครับ และรวมถึงบางท่านก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ด้วย และต้องระวังการขัดแย้งเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ หากท่านที่ค้าขายหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น โดยรวมสภาพคล่องทางด้านการค้าก็มักจะไปอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังครับ และท่านต้องระวังบริวารทำให้ท่านเดือดร้อนหัวเสียได้ด้วยครับสำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีมีนครับ สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพุธจะจรเป็นอริกับลัคนาราศีมีน ใครที่มีคู่ครองในช่วงครึ่งเดือนแรกต้องระวังขัดแย้งกับคู่ครองครับ บางท่านก็ทะเลาะกันบ่อย ขัดแย้งกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทอง หรืออาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ หากท่านดำเนินการอะไรคู่ครองก็มักจะไม่เห็นด้วย จึงเป็นช่วงที่ท่านควรจะสงบใจไว้ให้มากครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดาวพุธคู่ครองจะย้ายราศีมาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าดาวเกษตร คราวนี้คู่ครองจรมาเป็นดาวดีมากขึ้นครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง คู่ครองก็จะมีความเข้าอกเข้าใจท่านมากขึ้น ความราบรื่นทางด้านความรักก็ยังดี คู่ครองยังมั่นคงแล้วก็ยังแน่นแฟ้นกับท่านอยู่ครับ รวมถึงบางท่านต้องระวังนิดนึง คู่ครองอาจจะเจ็บป่วยหรือสุขภาพไม่ดีอันนี้ก็เป็นไปได้ครับ สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น หากท่านจะรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่ง ลัคนาราศีมีนนั้นคนโสดโชคทางด้านความรักก็จะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังครับ จะรักใครชอบใครจะจีบใครสักคนหนึ่งก็ท่องไว้ช่วงครึ่งเดือนหลังครับ และคนที่ต้องโฉลกกับท่านในระยะนี้ ก็อาจจะเป็นคนที่ผิวขาวท้วม หรืออาจจะเป็นคนไกล หรืออาจจะหมายถึงคนที่เป็นม่ายก็ได้ด้วยครับ สำหรับลัคนาราศีมีนนั้นคงมีเพียงเท่านี้